เอาง่ายๆเอาง่ายๆถามสั้นๆเลยลั่นไหมพร้อมลั่นไหมถ้ามาพร้อม
เบิ่มเบิ่มอ่ะ
เบิ่มไปซ้ายเลยขายพี่ขายน้องไหมเนี่ยแก๊งนี้ไม่มีประวัตินะอันนี้ลั่นรู้จักคำว่าลั่นไหม
รู้ครับรู้ครับ
ลั่นคืออะไรครับ
อัพคอมครับ
กูถามว่าอัพคืออะไร
อัพคอมครับพี่
กูถามว่ามึงไม่เข้าใจคำว่าลั่นจริงๆหรอ
ยังไม่ได้เลื้อนอะไรเลยก็ตอนแรกมีคนพูดก่อนไง อ้าวไม่ใช่กูนะอ้าวพลาดตัว
เชิญนินจาไอ้เย็ดแม่
และที่เขามาเทสที่เขามาสมัครนี่ข้างหลังนี่เขารู้หรือยังเนี่ยว่า SMD ไม่เหลือสมบัติเลยนะ มรดกยกให้เขาไปหมดแล้วนะมันรู้กันหรือเปล่าเนี่ยจะหวังมาขี่รถประมูลไม่มีไหนน้อง มาขี่รถสวัสดิการเด้อ
พ่อบุญทุ่มนะครับเนี่ยเฮียผมเนี่ย
รถประมูลไม่มี <laughs> หมดเกลี้ยงตับแล้วอะ
ครับได้ครับเอายังครับ ชื่อเดย์ครับอายุ33ครับ
โอ้รุ่นพ่อกูเลยนี่หว่า อ่ะต่อเลยครับ
อันนี้โตแน่
วิดีโอก็ AMD ครับ
ฮะ อะไรนะ
Ryzen 9ครับ
อะไร AMD นะไอ้ก่อนหน้าดิ
AMD พี่ AMD
อ๋อ
Ryzen 9ครับ 5950X ครับ
ครับ
แล้วก็การ์ดจอ RX 6800 XT ครับ แรม64 กิกครับ
อุ้ย
ครับผม
แล้วเรื่องเวลา
ครับ24 ชั่วโมงครับ
ทำงานอะไรเนี่ยถามได้ไหม
เล่นเกมอย่างเดียวครับไม่ทำครับ
อ๋อชิวๆเนาะ
ครับชิวๆครับ
แล้วเล่นที่ไหนมาก่อนไหมครับ
อาเทนาครับ
อ๋ออยู่อาเทนาที่วัดเหรอ
อาเทนาทาวครับ
อ๋อ
ตกใจเลยเหี้ยใครวะไอ้เหี้ยใคร
ไอ้เหี้ย
มึงก็ไม่บอก
หน่อยน้องเอ้ย
จบวะ
ไม่แต่ไม่รู้นะว่าจะอายุเยอะอายุสูงแต่มาอยู่ในแก๊งเดียวกันน่ะมันก็ถามว่าเข้ามาทีหลังอ่ะมันก็ต้องให้เกียรติกันนะ
ใช่อย่างนั้นแล้วครับ
เวลา24ก็คือเพิ่งเข้ามาเป็นประชาชนใหม่เลยถูกไหม
ถูกต้องครับ
ตอนนี้ FPS วิ่งเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้80ครับค้างไปที่80
ค้างที่80ปรับไฮหมดหรือว่า normal
ตอนนี้ครับ
ใช่
normal ครับ normal บางอันก็ high ครับ
ไปเปิด V-Sync เหรอครับมันถึงล็อกไว้อะ
นึงนะ V-Sync off ไปครับ
แล้วทำไมมันถึงล็อกอยู่แค่80อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับขึ้นตอนนี้ขึ้น82แล้วครับอยู่แค่นี้ครับ
ตัวฮาของแก๊งเหรอ
เปิด V-Sync จริงๆมันต้อง
เอาง่ายๆเอาง่ายๆถามสั้นๆเลยลั่นไหมพร้อมลั่นไหม ถ้ามาพร้อม
เบิ่มเบิ่มอ่ะ
เบิ่มเบิ่มไปซ้ายเลย ไม่ต้องถามแล้วเรื่อง V-Sync มันบอกเบิ่มเบิ่มเดี๋ยวถ้าไม่เบิ่มเดี๋ยวกูเอามันออก
เออ
ไอ้เหี้ยแม่
รู้เปล่านะไอ้ลั่นลั่นมันคือยังไงนะ
มันรู้มือ
โอเค
โตแล้ว อ่ะต่อเลยต่อเลยครับ
ต่อเลยครับต่อเลย
อันนี้18 19คนแล้วขาดอีก6-7คนอ่ะ
ชื่อเบิ้ลครับ อายุ21ครับ
ครับ
คอมสเปค i9 Gen 11 กับ 3080 ครับ
อืม
มาจากวอตครับ
มาจากอะไรนะ
วอตซิตี้ครับ
อยู่แก๊งอะไร
ไม่เคยมีแก๊งพี่
อ๋อไม่เคยมีแก๊ง
ใช่ใช่
อายุเท่าไหร่นะครับขออีกที
21ครับ
เรียนไหม
ไม่ได้เรียนครับ
อ๋อไม่ได้เรียน
ใช่ครับ
เล่นอยู่แต่กับวัดเหรอ
ใช่ครับ
ที่เดียวเลย
ใช่ใช่พี่
ที่วัดมีปืนมีปืนมีอะไรไหม
มีแค่ปากหลามกับรถครับ
เล่นวัดมากี่ปีอะ
ผมเล่นตอนที่พี่ไปทำกันที่นู่นอะ แล้วพอพี่ไปก็เล่นน้อยลง
อ๋อ ถ้าพี่ทำกันที่นี่ก็เล่นน้อยลงเหมือนกันแหละไปขวาเลยไปขวาก่อนเลย
อ่ะฮะ
ไปทางขวาก่อน
โอเคพี่
แล้ว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เขาโกหกเราจะรู้ได้ไง
ชื่อคิริโตะครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมไปเช็คตรง
อ๋อเดี๋ยว
หน้า
เราเดี๋ยวมีเช็คทีหลังอีกเหรอโอเค
ใช่
โอเคโอ้
อ่ะต่อเลยครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อคิริโตะครับอายุ16ครับ
อืม
คอมสเปคผม Ryzen 7 7800 S3D ครับการ์ดจอ 4070 Super ครับ
อืม
เรื่องอาวุธตอนนี้ผมเพิ่งเข้ามาครับเลยยังไม่ได้มีครับเวลาเล่น ตอนนี้ผมยังเรียนอยู่ครับเวลาเล่นก็จะตั้งแต่บ่าย 3ถึงเที่ยงคืนครับ
มึงยังเรียนอยู่แต่มึงยังเล่นได้เหรอบ่าย 3เรียนวันไหนอะ
ผมเรียนทุกวันครับผมเรียนสายอาชีพครับ
อ๋อนั่นน่ะไปหาอาชีพทางขวาก่อน อ่ะต่อเลยครับต่อเลย เรียนสายอาชีพแบบมึงก็นั่นแหละเรียน ให้มันน้องมันมีอนาคตด้วยอ่ะว่าไงครับต่อเลยครับ
ถ้าใครเขา
ไม่ดังๆโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย ใครวะ ไอ้สัตว์
ไม่อ่ะ ปรับให้หน่อยได้ไหมไม่อ่ะ
ได้ไหมครับ
ไม่ปรับดังๆให้หน่อยได้ไหมครับ
ดังยังครับตอนนี้
ดังอยู่ครับนิดนึง
shouting เลยครับพี่
กด shouting อ่ะ
ครับชื่อเด็กเตอร์ครับ
อืม
อายุ27
ครับ
อยู่บ้านทำงานที่บ้านครับ
ทำงานกี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
แล้วแต่ตัวเองเลือกเลยครับ
โอ้งานสบายเนาะ ไม่ใช่ตอบแชทตอบไลน์เนาะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเลี้ยงทำฟาร์มไอ้นี่อยู่บ้าน
โอเค อ๋อธุรกิจส่วนตัว
ครับผมครับผม
เป็นผู้เล่นใหม่ แล้วเคยเล่นพวก
ใช่ครับ
FiveM มาก่อนไหมพวกแบบเมืองอื่นๆอ๋อมีแก๊งมาก่อนเหรอ
เคยครับเคยครับ ไม่ไม่มีครับ เป็นประชาชนอย่างเดียว
อ๋อ อ๋อ เล่นเล่นเมืองไหนมาก่อนครับ
เมืองนี้แหละครับ
เมืองแรกเลยเหรอ
ใช่ครับเล่นอยู่เมืองนี้เมืองเดียว
อืม เฮ้ย
ลีโอปะเนี่ย
เมืองนี้เมืองแรกแล้วรู้วิธีการเล่นอะไรไหม
อ๋อรู้ครับรู้ครับ
แบบพื้นฐานแบบส่วนตัว
รู้ครับรู้ครับรู้หมดทุกอย่าง
อ่ะผมขอถามเรื่องการ์ดจอมาอีกรอบหน่อย การ์ดจอครับ
ครับ การ์ดจอใช้ของ RX 6700 XT ครับ
อ่า
CPU Ryzen 7 Gen 9 Gen ล่าสุดอะครับ
อ่า อ่าครับ
FPS วิ่งอยู่อะ10แต่ผมใช้จอ 2K อะมันเลยวิ่ง มันเลยน้อย
วิ่งเท่าไหร่นะ
60 70อะครับ แต่ถ้าเกิดปกตินอกเมืองก็วิ่ง100ตลอด
กาแฟครับกาแฟ
อืมแล้ว ลั่นได้ไหมนี่ รู้จักคำว่าลั่นไหม
รู้จักครับรู้จักครับ
ลั่นไหมถ้ามา ลั่นไหม
ลั่นก็พอได้อยู่ครับ
ลั่นได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าขึ้นของเองได้นะเพราะว่าผมไม่ได้ดันอาวุธให้นะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้
อืม ไป ไปซ้ายเลยก็ได้ครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อลาเลนครับอายุ20ครับ
ครับ
อันนี้เรียนอยู่ครับแต่ว่าผมเรียนมหาลัย
อืม
วางช่วง4 โมงเย็นเป็นต้นไปเลยครับพี่ลากยาวได้ตลอดเลยถ้ามี story อ่ะ
เรียนอยู่แต่ว่างด้วย
ใช่ครับผมเรียนเลิกไวครับเรียนมหาลัยเลิกไว
อ๋อเรียนเลิกไวมหาลัย
ใช่ครับใช่
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันเลยครับทุกวันเลย
ก็คือตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์คือเลิกไวทุกวันเลย
ใช่ไม่เกิน4 โมงครับไม่เกิน4 โมงเย็น
ไม่เกิน4 โมง
ใช่ครับ
แล้วเวลาเล่นนะครับ
ช่วงหลัง6 โมงเย็นอ่ะช่วง 6โมง
ผมกลัวกรณีอย่างเงี้ยผมขอ พี่ต๊อดครับวันนี้ผมขอเป็นพิเศษได้ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปเรียนจริงต้องมีสอบอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมเล่นให้ได้ครับพี่ ว่าผมอยากเล่นอยู่แล้วไง
อืมเพราะมันมี
พี่ชายครับต่อคิวตรงนี้นะครับ
กรณีแบบนั้นไง
มันเลิกไวอะครับพี่ผมเล่นให้ได้
พี่ตอสสวัสดีครับพี่
อืม สวัสดีน้องสวัสดีครับ
พี่สอบคนเข้าแก๊งอยู่เหรอเนี่ย
ใช่ อืม
ก็ผมเพิ่งเข้ามาครับยังไม่มีอาวุธอะไร
ยังไม่มีอาวุธ
ใช่ครับ
เล่นเมืองไหนมาก่อน
เพิ่งเล่นดารามาครับเธออยู่ฮุกซุนดาราครับ
อยู่อะไรนะ
ฮุกซุนครับ
ฮกซุนอยู่ดารา
แต่ว่าเจนใหม่ครับไม่ใช่เจนครับ
เล่นเล่นแค่เมืองดาราเมืองเดียวเหรอ โหล
เล่นหลายเมืองครับเล่นหลายเมืองแต่ว่าผมล่าสุดเล่นดาราครับ
แล้วทำไมถึงอยากเข้าครับ
ผมอยากเข้ามาเล่นที่อยากเข้าแก๊งนี้อยู่แล้วครับพี่
อ๋อคือชอบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ผมอยากรู้ว่าเจนใหม่นี่ใครทำครับ
พี่ลิกครับใช่ครับใช่
มันก็เดิมๆอ่ะ
ขายพี่ขายน้องไหมเนี่ยแก๊งนี้ไม่มีประวัตินะ
ไม่ครับพี่
อ๋อไม่ขายเนาะ
ไม่ครับไม่
อันนี้เดี๋ยวเป็นพิเศษแล้วกันอันนี้ลั่นรู้จักคำว่าลั่นไหม
รู้ครับรู้ครับ
ลั่นคืออะไรครับ
อัพครับ
อัพอะไรครับ
อัพคอมครับ
กูถามว่าอัพคืออะไร
อัพคอมครับพี่
กูถามว่ามึงไม่เข้าใจคำว่าลั่นจริงๆหรอ
ผมบอกแล้วบางคนไม่เข้าใจพี่
ลั่นกาชาไหม
เออ
ลั่นครับลั่น
ไหวแบบขึ้นอาวุธด้วยตัวเองนะไม่ต้องเผื่อคนในแก๊งนะเพราะว่าผมไม่ขึ้นให้นะ
ไหวแน่นอนครับพี่เรื่องอาวุธ
ถ้าคือก็คือถ้าสมมุติเข้ามาแล้วแบบไม่ทำตามคำพูดหรือว่าขึ้นอาวุธไม่ทันหรือว่าไปฟาร์มแล้วแบบไม่ทันคนอื่นนี่ผมเอาออกเลยนะ
ได้ครับได้เลยครับ
โอเคไหมงั้นไปซ้ายงั้นไปซ้ายเลยครับ
ครับผมครับ
มันกี่คนแล้วอะไอ้ก๊อตตี้ไปนับหน่อยดิแล้วดูทางขวาด้วยเหลือกี่คน
เดี๋ยวผมไปนับขวาก็ได้พี่
ขวาทางขวาก็ใครยืนขวาก็รับคนมึงอื้อฮืออะไรใครอื้อฮืออ่ะ
ผมไม่ได้อื้อฮือนะพี่
ไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ยเหรออื้อฮือ
ใช่
ตรงนี้
มึงอื้อฮืออะไร
พี่ตอนให้
ผมไม่ใช่ผม
มีอาการ
มึงเหรอ
ข้างหลังเปล่าพี่
เอ้ยมึงอื้อฮืออะไรเนี่ยมึงใครเนี่ย
ผม
14 คนพี่
ขวามี6กับ20พี่
14 คนเนี่ย
14 14บวกของเรา6คนก็เป็น20 20ขาดอีก5อ่ะ
ขวามี6
อ่ะ
ชื่อโรเจอร์ครับอายุ21ย่าง22ก็เรียน
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมึงใครเนี่ยฮัลโหลมึงใครเนี่ย
คนไหนที่ดูกัญชาเนี่ย
นี่ไม่ใช่เนี่ยไอหัวเหลืองเนี่ยมึงเห็นมันไหมเนี่ย
ไม่เห็นพี่
ตัวนี้แหละ
อ๋อไอตัวนี้แหละไอเหี้ยเนี่ย
ก่อนที่พี่จะออกไปเนี่ยไอ
มึงเลื้อนเหรอ
มึงเลื้อนจัดเลยในหัวเหลือง
ผมทำอะไรพูดมาเลยครับ
ไม่ตอนเขาออกไปมึงทำอะไรอ่ะ
พูดได้เลยครับ
มึงพูดดิพูดเลยมึงพูดเลยอ่ะ
ตอนที่มึง
ไม่ไอ้ก๊อตมึงไม่ต้องถามมันมึงพูดเลยชัวร์ใช่ไหมว่าคนเนี้ย
ใช่พี่มันบอกว่าเดี๋ยวกูรับเองเดี๋ยวกูรับเองมานี่ดิมานี่ดิ
ไม่ก็ตอนแรกมันมีคนพูดก่อน
มันบอกว่าแอดไว้ว่างั้นอ่ะ
ไอ้เรื่องนั้นช่างมันเอามึงเลื้อนเรื่องอะไรอ่ะ อ่ะพูดดิ
ก็ยังไม่ได้เลื้อนอะไรเลยก็ตอนแรกมันมีคนพูดก่อนไง อ้าวไม่ใช่กูนะอ้าวพลาดพลาดตัว
เจอนินจาไอ้เย็ดแม่กูเจอนินจา
ไอ้ดูกัญชาเหรอ
ใครแทงวะ
มันหายตัวไปแล้วพี่หายตัว
หายตัวไป
ไม่ใช่มันตมไปแล้ว
กูเจอไอ้เหี้ยกูเจอนินจา มึงงงไม่เห็นหรอก มันหายตัวเร็ว
อะไรอ่ะไปทำอะไร
งงเลย
มันเจอนินจาครับเพื่อนกันเพื่อนกัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
เพื่อนกันเหรอ
อ๋อคิดว่า
อ่ะต่อเลยต่อเลย
ก็เรียนวันจันทร์กับวันพุธ2 วันครับถึงบ่าย 3แล้วก็ที่เหลือว่าง24
อืม
แล้วก็มีไม้กับมีดจากดาวครับ2 อัน
เรียนอยู่ก็คือ2 วัน
ใช่ครับ อายุ21
อย่าเบียดกันเพื่อน
อืม
เบียดผมไหมเนี่ย
เรื่องคอม
CPU เป็น i5 Gen 11 ครับ
โอ้โห i5 ด้วย
แล้วก็การ์ดจอเป็น1650ครับ
โอ้โห
ได้ครับอันนี้อัพได้ครับอันนี้อัพได้จริง
มึงจะอัพเป็นอะไรกูว่าไม่พี่ว่าไม่ต้องอัพพี่ว่าซื้อใหม่
ไม่พี่ไอตอนผมซื้อตอนนั้นการ์ดจอมันแพงพี่ผมเลยซื้อได้แค่1650มันตอนช่วงโควิด
แล้วตอนถ้าซื้อใหม่นี่อัพเป็นอะไร
น่าจะ4060ครับพี่
กี่วันอันนี้กี่วัน
ขอสักเดือนหนึ่งครับพี่ถ้าอัพ
อ่ะงั้นไอ้ก็ติสเอาเป็นตัวสำรองจดไว้
ชื่ออะไรนะ
โรเจอร์ครับ
แล้วค่อยมาต่อเข้าอัพคอมเสร็จอะไรเสร็จฟาร์มเสร็จก็ช่วงเวลาเนี้ยมันยังไม่ได้เข้าก็ไปฟาร์มเอามีดไม้ที่นี่ ถ้าไม่ฟาร์มก็รอ trade แล้วก็ฟาร์มของซื้อรถซื้ออะไรของตัวเองอัพคอมเสร็จก็
แต่ผมว่าง24เลยนะพี่
ครับผมรู้แล้ว
นี่ไม่ต้องเอางี้พี่ เองทักมาหาพี่9524
นั่นแหละทักหาเข้าไป
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะดูความคืบหน้าของเองอะว่าเอง active แค่ไหนอะ
เดี๋ยวดูได้เพราะผมอยู่ในเมืองตลอด
โอเคครับ
ใช่ไม่ใช่ไปแล้วแบบว่า ไม่มีอะไรคืบหน้าหรือไม่ได้อะไรนั่นแหละ
คือไม่ได้เข้าแล้วก็ปล่อยชิวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าใจมึงอยากเข้ามึงก็ต้อง active ให้ได้อะ
แต่1650มันก็แรงนะพี่
ครับผมพี่ก็รู้ว่าแรงกับพี่ก็บอกให้มึงไปทำอะไรกันมึงไม่ฟังใช่ไหมเนี่ย
โอเคครับโอเคครับพี่
เราไม่เข้าใจแก
ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวกูตบแม่งเลย แม่งไม่รู้เรื่องกูบอกว่าเอามันไปยืนขวาทำไมน่ะมันรู้ไหมน่ะว่าให้ไปฟาร์มเลย
มึงไปฟาร์มเลยโรเจอร์
มาไปครับ
โอ้โหเฮียสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนว่าไง
ชื่อสโนมิครับอายุ18ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
สโนมิครับสโนมิ
ครับผม
5 โมงถึงตี 2ครับ
แค่นั้นเหรอ
ก็ถ้ามี story ก็ลากยาวได้ครับ
ลากยาวได้ถึงกี่โมง
ถึงตี 3ตี
เรียนอยู่เนาะ
กำลังรอเข้ามหาลัยครับตอนนี้ยัง
กำลังรออยู่
AFK นี่อยู่ตรงไหนนะครับ
พี่ลองให้มันถอดไอ้
มันไม่ต้องถอดหรอกเอาต่อเลย
คอม CPU i5 Gen 12 ครับ การ์ดจอ 300 Ti แรม 32 ครับ
อันนี้แต่งตัวเป็นโลตัวเองคือสไปเดอร์แมนใช่ไหม
ชอบสไปเดอร์แมนครับพี่ชอบ
ชอบเดี๋ยวพี่พาไปดูไปขวาก่อน เดี๋ยวพาไปดู ครับ อ่ะต่อเลยครับต่อเลย
จบละสไปเดอร์แมนกู
ไม่ต้องทำ
เดี๋ยวครับ
ครับ
ลีโอครับ มี dagger ครับ แล้วก็มีแท็กครับมี500โล เวลาเล่นตั้งแต่6โมงถึงตี 2ครับ มี story ลากยาวได้ครับ
สเปคคอมครับ
สเปคคอมRyzen 5600G ครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น 5600 XT ครับ
หรอครับเฮีย
เฟรมตอนนี้วิ่งอยู่ 55 ครับ
ถามได้หน่อยได้ไหมครับ เฮีย
ยังเรียนอยู่ไหม
ผมเรียนแค่วันอาทิตย์วันเดียวครับ แต่ถ้าผมว่าง6โมง
AFK
ถึงตี 2อยู่แล้วปกติ
ปรับวงไม้ให้หน่อยดิ
โทษทีครับโทษทีครับโทษทีครับ
อะไรนะ
เรียนแค่วันอาทิตย์วันเดียวครับ แต่ก็มาตอน6โมงอยู่แล้วครับ ปกติ
คนนี้คือคนที่มันมาคุยกับพี่ตอนแรกอ่ะจำได้ปะ ผมให้มันไปยืนต่อแถวเหมือนคนอื่น
เอาไปขวาก่อนเลยไปขวาก่อนเลย
อีกนานไหมมันจะไปแล้วพี่คนเนี้ย
คนไหน
เนี่ยคนที่ยืนอยู่ฝั่งขวาน่ะ
เที่ยงคืนผมต้องไปแล้วพี่
ไปเลยไปเลยน้องไปเลยก่อนเลยตามสบายตามสบาย อ่ะต่อเลยครับ
สวัสดีครับพี่ชื่อเฟสครับอายุ15
มาจากเมืองหนาวใช่ไหม
มาจากสตาร์โลเพครับ เคยเล่นอยู่กากินังครับ
ทำไมไม่เอากากินังที่นี่เขาก็ทำนะหมึกมาทำเองด้วย
อยากเข้า SMD ครับ
แล้วไม่ถึงออกกากินังอ่ะ ถ้าโกหกนี่ไม่กลัวเอาออกเลยนะ
ตอนนั้นโดนใบครับพี่
โดนใบไปทางขวาเลย ไปทางขวาก่อนเลย
ขวา ขวา
กูมึงได้ยินกูพูดไหมนี่กูบอกให้มึงไปขวา
เมื่อกี้ว่าขวามันหรือเปล่าพี่
เฮ้ย เออเว้ยอ่ะต่อเลย แต่เมื่อกี้น่าจะโดนใบ ไม่โดนใบก็แค้นอ่ะ
เอาก่อนเลยครับพี่ชาย
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อโกเฟยนามกุลเอ็กเลสครับ
โกเฟย
ใช่ครับ
ครับ
อายุ18ครับ เวลาเล่น5 โมงถึงตี 2ครับถ้ามีรี่ก็ยาวได้เลยครับ
มาจากเมืองไหนครับ
ผมไปเรื่อยเลยครับ
ออกไปเรื่อยสีคิงอะไรก็ผ่านมาหมดแล้วเนาะ
อ๋อแต่ก่อนเคยเล่นครับพี่
ก็คือเคยเต็มระบบอะพูดถูกไหม โกหกปุ๊บไม่รับเลยนะ
ผมไม่โกหกครับไปเล่นนั้นผมก็เล่นแบบเล่นตีเล่นอะไรเฉยๆ
เต็มระบบไหม
ไม่เต็มครับพี่
แล้วมีอาวุธอะไรครับ
ไม่มีครับมี
อ่ะ
ผม
โอเคไม่ผู้เล่นใหม่ถูกไหม
ใช่ครับ
การ์ดจอครับการ์ดจอ
RX 6600ครับ เอ้ยเออนั่นแหละครับ RX 6600ครับ
อะไรนะ
RX 6600ครับ
อะไรอีกวะ
RX 6600
ใช่ครับ
และอะไรอีกครับ
แล้วก็ CPU เป็น Ryzen 5 5600 G ครับ
ตอนนี้วิ่งเท่าไหร่อ่ะ
วิ่ง60ครับ
เรียนไหม
เรียนครับ
เรียนไม่ขวาเลยครับ
ครับ
ยังไม่เข้าตา ต่อเลยครับ
ครับล็อกกี้มโหรีครับ
ล็อกกี้อะไรนะครับ
มโหรี
น้ำโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย ไปอ่ะ ไปเลย
โอ้โห
อะไรมีคนมาเลี้ยงเหรอ
รออะไรอ่ะ
อะไรพี่นู่นน่ะ
ข้างในนู่นดิ
ฮัลโหลเฮีย เมื่อกี้เลือนเนี่ยอันนี้ใช่เฮียไหมเนี่ย
ไปแล้ว
อะไรนะ
ไปแล้ว
อ๋อแบนไปแล้ว
ต่อเลยครับ
เฮียต้องมี APS ลง
ครับล็อกกี้มโหรีครับ อาวุธไม้มีดปืนบอก3ครับ
เล่นที่นี่เป็นหลักเหรอ
ครับผม
ก่อนที่นี่ก่อนจะปิดปรับปรุงนี่ไปเล่นที่ไหนมา
เล่นที่นี่นะครับ
อ๋อก็คือมึงไม่ได้เล่นเป็นที่อื่นเลยคือรอที่นี่
ครับผม
ปากตอแหลไปขวาเลยไปขวาก่อน
อยู่โตมาก่อนครับ
อ๋ออยู่โตไหนครับ
โตสตาร์นี่นะครับ
ไม่หมายถึงว่าตอนที่มันปิดปรับปรุงมันไปอยู่ไหนมา
อ๋อ ผมก็ไปกับพี่ๆเขาครับพี่ไก
ไปเล่นไหนอะ
อาราวทาวครับ
อาราวทาวมีด้วยเหรอวะแล้วเรื่องเวลาครับ
เวลา peak time ถึง
เรียนอยู่ไหม
ดึกๆครับเรียนอยู่ครับพี่
ไปขวาก่อนไปขวาก่อน
ครับพี่
ไป ต่อเลยครับต่อเลย
ครับสวัสดีครับพี่
โอ้มันหน่วงจังวะ อะไรนะครับ
ได้ยินชัดไหม
ได้ยินชัดครับ
ครับชื่อพีครับอายุ25ครับ ไม่ได้เรียนแล้วไม่ได้ทำงานครับอยู่บ้านอย่างเดียว เวลาเล่นพร้อมตั้งแต่6 โมงเย็นยันยาวได้ลากได้ story ข้ามวันได้ครับ
โหมึงไม่ได้เรียนไม่ได้ทำอะไรแล้วแต่เล่น6 โมงเป็นต้นไปเหรอ
ไม่ก็ถ้ามีก่อนหน้านั้นก็คือไปได้5 โมงเย็นได้4 โมงเย็นได้ แต่ส่วนมากผมจะ ตื่น4 โมงแต่ว่าเผื่อเวลากินข้าวกินน้ำก็เลยกะไปเห็นพี่บอก6 โมงก็เลยบอก6 โมงครับ
บอกตอนไหนมึงได้ยินเหรอ
ใช่ใช่ใช่ก็เนี่ย มันฟังได้
อ๋อมึงฟังจากไหนวะเนี่ย อ่ะเรื่องการ์ดจอหน่อยขอเรื่องการ์ดจอหน่อย
การ์ดจอ i7 i7 Gen 12แล้วก็2060ครับพี่ ตอนนี้วิ่ง65เฟรมครับ อัพได้
อัพได้คือลั่นได้ถูกไหม
ลั่นได้ครับ
ลั่นกาชาได้ด้วยแล้วก็ลั่นไอ้นี่ได้ด้วย
ได้
อัพคอมได้ด้วย
ครับ
แต่มึงไม่ได้ทำงานแล้วมึงจะลั่นยังไง
มัน
รู้ว่าลั่นคือยังไงก็คือเติมได้อัพได้
ไม่พี่หมายถึงอะเองบอกว่าเองไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงานไม่ใช่หรอ
อืม
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะแต่หมายถึงว่าเห็นเอ็นพูดมาแบบนั้น
ถูกต้องถูกต้องมึงจะลั่นยังไงมึงไม่ได้ทำงานมึงไม่ได้ทำอะไรเลย
บ้านรวยบอกไปดิบ้านรวย
อย่าเข้าใจว่าแบบพี่ดูถูก
อยู่บ้าน เพิ่งเรียนจบมหาลัยไงพี่แล้วก็มาอยู่บ้านกลับมาอยู่บ้าน
อ๋อคือแม่บ้านมีตังค์อยู่แล้วเนาะถูกไหม
พอมีระดับหนึ่งครับ
เออ
แค่นั้นแหละใช่
ถ้า
ไม่ได้ดูถูกหรอก
คัดออกได้เลยครับถ้าไม่มีตังค์เติมอ่ะ
ไม่ใช่ตังค์เติมถ้าไม่มีตังค์อัพคอมด้วย
ได้ครับพี่
คอมต้องแรงถึงเล่นไม่เก่งก็คอมก็ต้องแรงถูกไหม
ขึ้น i9 อ่ะพี่
กี่วัน
ไม่ผมหมายถึงว่ามันต้องขึ้น i9 หรอ
ไม่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันครับอัพได้ใช่ไหม
อัพได้อัพได้ครับพี่
ถ้าอัพเนี่ยใช้เวลากี่วันถ้าไปอัพอ่ะถ้าพี่ให้ไปอัพอ่ะ
ขอ2 อาทิตย์แต่ว่าตอนนี้ผมว่ามันก็แรงอยู่นะแต่ว่าก็อัพได้
มันแรงสำหรับมึงแต่มันไม่แรงสำหรับกูจบไหม
ได้ครับพี่อัพได้ครับ
ฮะ
เขาไม่รับผมอยากเป็นพระสำรองไงเนี่ย
เฮ้ยใครพูดอะไรเมื่อกี้
เลยวะขี้แอ๊กอะ
ใครพูดอ่ะ
ไปซ้ายเลย
ครับพี่
พี่แป๊ะพูดทำไมพี่แป๊ะ
เดี๋ยวครับผมตำรวจจากรีเทล
เมื่อกี้เพิ่งโดนล่างไปยังไม่ออกตำรวจเลย
ออกแล้ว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 มันก็เติมกาชาได้ 30K ถึง 50K โดยประมาณ
เรื่องคอม
Ryzen 5 5600 XT กับ 3050 แรม 32
เป็น 64 อัพอะไรใหม่แรงได้ใช่ไหม
ได้ชัวร์ครับเฮีย
แล้วเป็นตำรวจมานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ6 เดือนแล้วได้มั้งครับ
6 เดือนอ่ะอันนี้ถามตรงเลยตอน SMD เล่นอยู่เนี่ยที่มีลี่ได้ช่วยเรื่องไหม
ก็ตามเกมไงครับเราเจอเคสใครเด้ง
ก็คือไม่มีดำแน่นอน
ครับแต่ว่าพี่ผมมีข้อแม้นะผมติดสันเอ้ยไม่ติดผมติด cooldown อยู่6 วัน
6 วันได้มันก็ต้องอัพไปสล็อต25ไง
โอเคครับ
คือมีเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่ได้ทำอะไรเพิ่งเรียนจบ
คือเล่นได้ตลอดเลยอะเนาะตามได้ถูกไหมเป็นคนโตคุณรู้เรื่อง
ใช่ครับ
โอเคโอเคไปซ้ายเลยครับ
มีอาวุธอะไรบ้างนะ
มี
ไม้มีดแล้วก็กำลังจะขึ้นปืนครับมีแผนที่ขึ้นปืนถ้ากระชามาโดนแน่
โอเคอุ้ย
แปลว่าพร้อมลั่นนะ
กลัวอะไรแบบนี้